สวัสดีครับทุกๆคนนะครับผมอาจารย์ช้างนะครับสุวิทย์ศรีไตรราศีวันนี้มีโอกาสนะครับได้มา อัดคลิปวิดีโอนะครับแสดงความยินดีให้กับครูแมวนะครับไม้กดคู่สาริกาหรือชื่อเต็มของท่านก็คืออาจารย์ภัทรปฐพีเหรียญประยูรนะครับซึ่งผมรู้สึกดีใจอย่างยิ่งเลยเพราะว่าอาจารย์เป็นตัวแทนของประเทศไทยเป็นหมอนวดคนไทยจากประเทศไทยเพื่อไปแข่งขัน ในการนวดนานาชาติออนไลน์ทั้งหมดอาจารย์ได้มาทั้งหมดสามเหรียญ เหรียญทองที่อาจารย์ได้เป็นเหรียญที่สำคัญมากเพราะว่าเป็นเหรียญที่ยาก เราเรียกว่า Medical นะครับเป็นเหรียญในการรักษานวดทางการแพทย์หรือเป็นการรักษาอันนั้นอาจารย์ได้เหรียญทองอีกเหรียญหนึ่งที่ยอดเยี่ยมมากก็คือเหรียญเงินนะครับอาจารย์ได้เหรียญเงินสำหรับการนวดไทย และอีกเหรียญหนึ่งสำคัญยิ่งก็คือ เป็นเหรียญทองเช่นกันนะครับอันนี้คือเหรียญที่เรียกว่า Presentation หรือการนำเสนอ การนำเสนอผลงานของอาจารย์หรือการถ่ายทอดออกมานะครับในการนำเสนอออกมาในมุมมองที่ ถูกใจกรรมการและอาจารย์ก็ได้ทั้งหมดสามเหรียญผมจึงรู้สึกว่า ยินดีกับอาจารย์และก็ต้องขอบคุณอาจารย์อย่างยิ่งที่เป็นตัวแทนของพวกเรานะครับชาวหมอนวดไทยและชาวไทยในการนำชื่อเสียงมาให้กับผืนแผ่นดินไทยให้กับนวดไทย ให้กับแพทย์แผนไทยและมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ก็คือนวดไทยของเราครับ ในการตัดสินนะครับ ที่นี้เป็นที่แรกที่ผมเห็นการตัดสินที่ว่าห้ามคนในประเทศของตนเองหรือคนในชาติของตนเองตัดสินงานนวดของคนในประเทศเดียวกัน แปลว่าอะไรก็คือว่าห้ามคนไทยตัดสินคนไทยด้วยกัน อันนี้สำคัญมากเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะถ้าใช้กรรมการคนไทยตัดสินเดี๋ยวเขาก็ต้องให้คนไทยแต่ไม่ใช่เวทีนี้ครับเพราะผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการด้วยนะครับผมไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินงานของงานที่ส่งเข้ามาประกวดนะครับของคนไทย
มันเป็นที่ที่แสนคุ้นเคย ไปที่ไหนมองหาทุกที่เลย ทำให้มีแรงต่อ ทำให้ก้าวต่อไป บรรยากาศละมุนหลากหลาย ชีวิตนอกเข็มของนาฬิกา ได้พักผ่อนคลายที่ตรงนี้ เลือดลมลั่นไหลหัวใจชื่นดี คือที่ที่แสนรื่นรม นวดละไม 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 นวดละไม